Proud of you, Lisa.
Thank you for always taking the time to.
You're the best dancer.
Thank you.
You sent a video to my mom yesterday, and she thought you were making an autograph for her. Can you do one today?
Of course.
โอ้โห ถ่ายพี่โบกอมมุมนี้ใจจะขาดจริงๆนะคะ หล่อขั้นเทพมากเลย ต้องบอกว่านี่แหละค่ะ สองพี่น้องสู้ชีวิตน่าดูนะคะ น้องลิสและพี่โบกอมค่ะ พูดเลยว่าแฟนคลับสู้มานะคะ สองคนนี้เขาก็สู้กลับค่ะ เพราะที่ทุกคนเห็นแจกลายเซ็นอยู่นี้นะคะ เขาก็มีข้อมูลมาจากแฟนๆที่ไปขอลายเซ็นนี่แหละ บอกว่าเป็นหลัง after party นั่นเองนะคะ ปาร์ตี้ที่น้องของเราแอบไปดื้อๆซนๆ pole dance นั่นแหละค่ะทุกคน ซึ่งมันก็มีคนที่อยู่หน้างานนะคะ แล้วก็โพสต์ตอน Lisa นั่งรถกลับ ทุกคนรู้ไหมว่าสองพี่น้องเขาสู้ชีวิตกันตอนกี่โมงนะคะ เขาสู้ชีวิตกันตอนตี 4ค่ะ โอ้แม่เจ้า after party กันจนยันหว่างเลยนะทุกคน แต่ก็ยังออกมาค่ะ แล้วก็ยังคงแจกลายเซ็นนะคะ ให้กับแฟนๆที่มารอกันหน้างานแบบนี้นะ แฟนๆก็ไม่ท้อไม่ถอยนะคะไอดอลไม่หลับเราก็ไม่หลับนะคะ ไม่รู้ว่ากินอะไรเข้าไปนะคะ ตาค้างได้ขนาดนั้นนะ ก็ตั้งตารอค่ะ จนทั้งสองคนเนี่ยออกมาจากงานเลยทีเดียวนะคะ
Proud of you, Lisa.
Thank you for always taking the time to.
You're the best dancer.
Thank you.
You sent a video to my mom yesterday, and she thought you were making an autograph for her. Can you do one today?
Of course.
ซึ่งแฟนคลับเขาก็น่ารักเรียบร้อยนะคะ ราวกับฝรั่งที่พับไว้เลยค่ะ <laughs> ก็คือว่ามาบอกว่าให้ Lisa พูดเบาๆนะคะ แล้วก็แบบขอลายเซ็นฉันหน่อยได้ไหมนะคะ น้องลิสของเราก็เซ็นปุ๊บ แล้วก็ thank you แล้วก็ต่างคนต่าง thank you thank you กัน น่ารักมากๆเลยนะคะ ไม่มีเอิกกระเริกใดๆทั้งสิ้นนะคะ ซึ่งใครมาบอกว่า ลิลลี่หรือบลิงนะคะ สร้างความวุ่นวายนี่ต้องบอกว่าไม่จริงเลยนะคะ มีหลายช็อตเขาออกมายืนยันแล้วว่าสุภาพเรียบร้อยมากๆ ต่อคิวต่อแถวกันนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นแบบรอบดึกมากๆเด้ออย่าเรียกดึกเรียกเช้าแล้วกันนะคะ พระอาทิตย์จะขึ้นแล้วนะจ๊ะ แฟนๆที่รออยู่ก็เลยคงจำนวนไม่มากนะคะ แต่ก็เรียกได้ว่าสู้ไม่ถอยพลังงานไม่ลดแบตไม่หมดกันเลยทีเดียวนะคะ ประมาณนี้ละค่ะ ซึ่งตรงนี้ไม่แน่ใจว่าจังหวะนี้หนุ่มแท้ๆอยู่ไหนเนาะ เพราะว่าภาพที่ออกมาเนี่ยก็เห็นแค่น้องลิสนะคะกับพี่กอมมี่นั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งต้องบอกว่า หลายคนอาจจะมองโหยปาร์ตี้ดึกดื่นขนาดนี้เลยหรอนะคะ แต่เท่าที่สังเกตจะเห็นได้เลยว่าสองคนพี่น้องเนี่ยนะคะ สติสัมปชัญญะเต็มร้อยเลยทีเดียวค่ะ แสดงว่าไม่ได้อะไรมึนเมาเลยนะ หรืออาจจะมีก็แบบจิบไวน์เบาๆหรือเปล่านะคะ แต่ทุกคนก็เขาเรียกว่ายังหน้าตาสดชื่นสดใสถ่ายรูปกับแฟนๆแบบนี้นะคะ ก็คือน้องลิสอะรู้แหละว่าต้องวางตัวยังไงสำหรับการมางานแบบนี้ โดยเฉพาะการเป็นผู้หญิงด้วยนะคะ ก็จะเห็นได้เลยว่าถึงเวลาเฮฮาก็เฮฮานะคะ แต่ก็ไม่ได้หลุดไม่ได้รั่วอะไรเลยนะ นี่แหละค่ะ นอกจากนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่แบบเป็นการคุมเข้มเลย เหมือนผู้ปกครองมาเฝ้าก็คือ คุณพ่อปีเตอร์อยู่ในทุกช็อตทุกฉากจริง ๆนะคะ ไม่ว่าน้องจะเฮฮาปาร์ตี้แค่ไหน คุณพ่อก็มาคุมจ้า คุมอยู่ไหมเอ่ย ลูกสาวคนนี้นะคะ ก็พูดง่าย ๆว่า งานนี้โดนคุมสองด่านเลยนะคะ คุณพ่อปีเตอร์ไม่พอ พี่กอมมี่ก็ยังดูแลไม่ห่างอีกด้วย มีภาพช็อตที่ออกมาก็คือเขาถ่ายผ่านกระจกเนาะพี่กอมมี่ก็มาคุยด้วย แล้วก็นั่งอยู่ข้างๆน้องเลย น่ารักจริง ๆนะคะ พูดได้คำเดียวว่าไม่เหงาเลย และทั้งคู่เนี่ยดีอย่างก็คืออะไรคุยกันภาษาเกาหลีได้ไงโอ้ก็สบายใจนะ สามารถคุยกันได้ไฟแลบเลยทีเดียวอย่างคะเห็นไหมเป็นข้อดีของน้องลิสนะ พูดได้ไปเลย 3-4 ภาษานะทุกคน วันนี้มาเมาส์น้องประมาณแค่นี้ก่อนนะคะ ต้องบอกว่าตีสี่ก็สู้ไม่ถอยจริงๆสำหรับ2พี่น้องนะจ๊ะอ่ะแล้วก็ดีใจกับผู้โชคดีที่ได้ลายเซ็นของน้องลิสนะคะ บรรยากาศ p r i v a t สุดๆเลยเนาะอ่ะวันนี้แอดไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ